Bonjour à tous สวัสดีค่ะ Comment ça va? J'espère que vous allez bien. สบายดีไหมคะ แพรหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ กลับมาแล้วนะคะกับ Harry Potter ค่ะ จะมาแปล Harry Potter นะคะ ในบทนี้เนี่ยจะเป็นบทที่ เจ็ด Chapitre sept ซึ่งในบทที่แล้วเนี่ยบทที่ หก นะคะ จะเป็นเอ่อฉากที่โรงอารีแล้วก็แอร์มิโอนนะรอนเฮอร์ไมโอนี่แฮร์รี่นะคะ มาที่โรงเรียนเวทมนต์ปูลานั่นเอง ข้ามเรือกันมาใช่ไหม แล้วมันก็จบแค่ตรงนั้น คราวนี้เนี่ยเรามาต่อกันที่บทที่ เจ็ด เลยดีกว่าว่าเกี่ยวกับอะไรนะคะ มาดูหัวข้อเลยนะคะ Chapitre sept บทที่ เจ็ด จะเป็นเรื่อง Le chapeau magique Le chapeau magique นะคำว่า chapeau ใน dictionnaire ไม่มี มันเกิดจากคำสองคำผสมกันนะคะ คำแรกก็คือ le choix le choix ที่แปลว่าตัวเลือก อีกตัวหนึ่งนะคะ มาจาก le chapeau ที่แปลว่าหมวก หมวกที่เลือก เอ๊ะ หมวกที่เลือกอะไรนะ magique วิเศษ มันคือในเรื่องนะคะ เราเรียกว่าหมวกคัดสรรนั่นเอง หมวกอันนี้เหมือนมีชีวิตไง หมวกวิเศษนะคะ เอาไว้เลือกนักเรียนแต่ละคนเพื่อเข้าบ้านสี่บ้านที่เราเคยอ่านมาใช่ไหมอ่าเราก็มาดูกันว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงบ้าง Les élèves de première année montent de grands escaliers. นักเรียนนะคะ Les élèves แปลว่านักเรียน de première année ก็คือของชั้นปีที่หนึ่งเนี่ย monte มาจาก verbe monter ที่แปลว่าขึ้น เดินขึ้นไป เดินขึ้นไปบนไหน de grands escaliers บันได บันไดอันใหญ่เลยนะคะ et และ และพวกเขา พวกเขาในที่นี้ก็พูดถึงนักเรียนอยู่นะ et ils arrivent และพวกเขาก็มาถึง devant ด้านหน้า ด้านหน้าของอะไร la grande porte ประตูบานใหญ่นะคะ porte la porte แปลว่าประตู la grande porte ประตูบานใหญ่ d'entrée d'entrée ก็คือทางเข้า ก็คือให้จินตนาการตามว่าแบบนักเรียนทุกคนมาถึงแล้วนะคะ เดินขึ้นบันไดมา หน้าประตูเป็นประตูบานใหญ่นะ Hagrid จำได้ไหม Hagrid ก็คือคนที่ตัวใหญ่ๆนะเอ่อ frappe frappe มาจาก verbe frapper ที่แปลว่าตี ทุบนะคะ ปังปังปัง frapper Hagrid frappe trois fois à la porte Hagrid เนี่ยนะ เคาะหรือทุบประตูเนี่ยสามครั้งทุบที่ประตูนะคะ ประตูของอะไร La porte du château ประตูของปราสาท château เนี่ยแปลว่าวังหรือปราสาทก็ได้ ในที่นี้เนี่ยมันหน้าตาเหมือนปราสาทนะคะ โรงเรียน Elle s'ouvre มันก็ได้เปิดออก Elle ในที่นี้แทนที่ด้วย la porte นั่นเองนะคะ Elle แทนที่คนสัตว์สิ่งของสถานที่ได้ ในที่นี้เราต้องรู้ด้วยว่ากำลังพูดถึงคำนามตัวไหนอยู่ Elle s'ouvre มาจาก verbe ouvrir ที่แปลว่าเปิดออกนะคะ มันก็ได้เปิดตัวออกมา เปิดเองเลย เอ๊ะ เสร็จปุ๊บ Une grande sorcière ก็มีแม่มดนะคะ sorcière ตัวสูงคนหนึ่ง ถ้าเป็นพ่อมดคือ un sorcier un sorcier คือพ่อมด แต่แม่มดเนี่ยคือ une sorcière aux cheveux noirs aux cheveux ที่ซึ่งมีผมสีอะไร aux cheveux noirs ผมสีดำ et au visage sévère และที่ซึ่งมีหน้าใบหน้าที่แบบ sévère แปลว่าเคร่งขรึมอะหน้าตาเคร่งขรึมนะคะ ดูแบบเข้มงวดคำว่า sévère มันดูแบบมันแปลว่าเข้มงวดนะคะ หน้าตาเข้มงวดมันไม่ได้ มันต้องอันนั้นนิสัยเข้มงวด แต่ว่าถ้าเป็นใบหน้าต้องใบหน้าเคร่งขรึมอืม Les attend ก็คือรอใครรอพวกเขาอยู่รอนักเรียนนั่นเองเอ่อทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็คือประธานเนี่ยอยู่ตรงนี้ ยาวๆทั้งหมดสีเหลืองเนี่ยมันคือประธานใช่ไหมเป็น sujet verbe ของมันก็คือ attendre รอคอย ประธานเป็นผู้หญิง ดังนั้นเราก็ต้องแทนที่การผัน verbe ให้เหมือนกับประธาน elle ก็ผันแบบเป็น attend รอใคร les ในที่นี้ก็คือ les élèves รวมถึงนักเรียนกับอากริดด้วย ก็คืออแม่มดตัวสูงคนนี้เนี่ยที่มีใบหน้าเคร่งขรึม แล้วก็ผมสีดำนะคะ ได้รอพวกนักเรียนอยู่ C'est le professeur นี่ก็คือศาสตราจารย์ professeur ก็คือคุณครู แต่ว่าในที่นี้มันจะแปลว่าศาสตราจารย์นะคะ C'est le professeur McGonagall นี่ก็คือศาสตราจารย์ McGonagall นั่นเอง L'entrée du château ทางเข้าของปราสาทเนี่ยนะ est immense มันใหญ่มโหฬารเลย Des torches sont accrochées accrochées มันแปลว่า ถูกห้อยถูกแขวนไว้อยู่ ก็คือคบเพลิงเนี่ย มันมันแขวนไว้นะคะ ที่ไหน au mur บนกำแพง ให้นึกถึงทางเข้าทางเดินนะ โอ้คบเพลิงเนี่ย แขวนไปไว้ตามกำแพง Et un magnifique escalier euh, monte aux étages แล้วก็มีบันไดที่แบบว่าดูแบบ magnifique แบบสวยเวอร์นะคะ ขึ้นไปตรงชั้นอื่นๆน่ะในแต่ละขั้นเนี่ยดูหูทำไมบันไดสวยจังเลย Bienvenue à Poudlard ค่ะ dit McGonagall อ่ายินดีต้อนรับสู่โรงเรียนเวทมนต์ปูลาร์นะศาสตราจารย์มักกอนนากันได้พูดขึ้น Avant de commencer le repas ก่อนที่จะเริ่มต้นมื้ออาหาร dans la grande salle ในห้องโถงใหญ่ ก่อนที่จะเริ่มทานอาหารในห้องโถงใหญ่เนี่ยนะ Vous allez être répartis พวกคุณก็จะต้องถูก répartis มาจาก verbe répartir ที่แปลว่าแบ่งนะคะ พวกคุณก็จะต้องถูกแบ่ง dans les différentes maisons ในบ้านที่แตกต่างกัน ก็คือแต่ละคนจะถูกแยกถูกแบ่งไปแต่ละบ้านนะคะ Chaque maison a sa salle บ้านแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีห้องเป็นของตัวเอง อาจจะเป็นห้องที่เอาไว้ประชุมก็ได้นะคะเอ่อ ses cours ก็จะมีคลาสห้องเรียนเป็นของตัวเองด้วยเอ่อ ses dortoirs มีหอพักด้วยนะ Et son équipe de Quidditch แล้วก็จะมีทีม équipe แปลว่าทีมนะคะ มีทีมของตัวเอง ทีม Quidditch นั่นเอง Toute l'année ตลอดทั้งปีเนี่ย vous pouvez gagner พวกคุณก็จะสามารถ gagner ปกติแปลว่า ชนะนะคะ ชนะหรือแปลว่า หาเลี้ยงชีพก็ได้ je gagne ma vie ฉันหาเลี้ยงดูตัวเองนะคะ อันนี้แปลว่า มีคำว่า perdre แพ้พ่ายแพ้ หรือสูญเสีย เราก็มาดูก่อนว่ามันจะตามด้วยคำนามตัวไหน อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปว่าแปลว่าอะไรนะคะ เราดูทั้งประโยคให้จบพวงก่อน Toute l'année, vous pouvez gagner et perdre euh, des points. Des points ในที่นี้แปลว่าคะแนนอ่ะได้รับใช่ไหม gagner ในที่นี้ก็จะแปลว่าได้รับ หรือสูญเสียคะแนน pour votre maison สำหรับบ้านของคุณ ก็คือแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีเอ่ออาจจะแบบโดนหักคะแนน อาจจะได้รับคะแนนเพิ่มนะคะ La maison qui aura le plus de points en juin บ้านที่ซึ่งจะมีคะแนนสูงที่สุด บ้านที่ซึ่งจะได้รับนะคะ จะมีก็คือจะได้นั่นเอง ได้รับคะแนนที่สูงที่สุดมากที่สุด en juin ในเดือนมิถุนายน ก็คือจะโดนเพิ่ม โดนหักคะแนน แล้วก็เขาจะมาดูกันในเดือนมิถุนายนเนี่ย บ้านที่มีคะแนนสูงที่สุด Gagnera จะได้รับอะไร la coupe la coupe แปลว่าถ้วยรางวัลนะคะ ได้รับถ้วยรางวัล des quatre maisons ได้ได้รับถ้วยรางวัลจากบ้านสี่หลังก็คือมันมีแค่รางวัลเดียวนะคะ คือทั้งสี่บ้านนี้จะต้องแข่งขันกัน ก็คือต้องพยายามรักษาคะแนนเอาไว้หรือเพิ่มคะแนน Comment font-ils pour nous répartir? Demande Harry à Ron. เออแล้วพวกเขาเนี่ยจะทำยังไง font ในที่นี้มาจาก verbe faire นะคะ Comment แปลว่าอย่างไร แล้วพวกเขาเนี่ยจะต้องทำยังไง เพื่อที่จะทำไม répartir แปลว่าแบ่ง แบ่งอะไร แบ่งพวกเรา แล้วพวกเขาจะแบ่งพวกเราอะยังไงหรอ แฮร์รี่เป็นคนถาม ถามใครคะ ถามรงถามรอน Mais Ron ne sait pas แต่รงก็ไม่รู้เหมือนกัน Des fantômes volent dans les couloirs. Des fantômes ก็คือผีนะคะ ผีทำไม volent มาจาก verbe voler Voler เนี่ยแปลว่าบินก็ได้ หรือแปลว่าขโมยก็ได้ แล้วก็ดูว่าในบริบทนี้มันจะแปลว่าอะไร ผีต้องต้องลอยมาใช่ไหม ลอยไปลอยมา dans les couloirs ทางเดินนั่นเองโถงทางเดินนะคะ ผีก็ได้ลอยไปบนทางเดิน Ils ก็คือ des fantômes พวกผีเนี่ยทำไม ils sont blancs พวกเขานี่ก็ตัวขาวเลย et transparent transparent ในที่นี้แปลว่าโปร่งแสงนะคะ et demandent ก็คือพวกเขาเนี่ยถามขึ้นมาว่า Vous êtes les nouveaux élèves อ่าพวกคุณเป็นนักเรียนใหม่เหรอ Vous attendez la répartition พวกคุณกำลังรออ่าการอะไร อันนี้มันเป็นคำนามนะคะ แปลว่าการการคัดสรรนั่นเอง การจัดแบ่งกลุ่มนะคะ มันมาจาก verbe répartir นั่นแหละ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยมันเป็นคำนาม ลงท้ายด้วย tion นะคะ เป็นคำนามเพศหญิง เขาเขียนเป็นคำนามตัวใหญ่เพราะว่ามันเป็นคำนามที่เฉพาะเจาะจงก็คือการคัดสรรมันเป็นเกิดขึ้นแค่ที่นี้ที่เดียวที่อื่นไม่มี Oui, répondent des élèves effrayés. อ๋อใช่แล้ว พวกนักเรียนนะคะ พวกนักเรียนก็ได้ตอบตอบแบบยังไง effrayé effrayé แปลว่าอย่างหวาดกลัว ใช่ใช่ใช่ เหมือนแบบตอบผีอะใช่แล้วใช่แล้ว Le professeur dit คุณครูในที่นี้ก็คือเป็นศาสตราจารย์มักกอนนากันนะคะ ก็ได้พูดขึ้นมาว่า Mettez-vous en rang et suivez-moi. Mettez-vous en rang ก็คือการใช้ปกติ verbe mettre นะคะ มันแปลว่าวางหรือสวมใส่ใช่ไหม แต่ตัวนี้อ่ะมันมี vous เข้ามา mettez-vous มันมันมาจาก verbe pronominal ก็คือ se mettre วางตัวเองลงไปในที่นี้ก็คือจัดตัวเองให้ en rang en rang ก็คืออยู่ในแถว in row นั่นเอง จัดตัวเองให้อยู่ในแถวอ่ะก็คือเข้าแถวแล้วก็ suivez-moi มาจาก verbe suivre suivre แปลว่าตามติดตาม ตามฉันมา ตามครูมา Ils ในที่นี้ก็คือพวกนักเรียนนะคะ Ils entrent dans la grande salle พวกนักเรียนเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาในห้องโถงใหญ่ C'est une pièce étrange et magnifique. มันเป็นห้องที่แปลก แล้วก็ magnifique แบบสุดยอดอะห้องที่ยอดเยี่ยมมากเลย แปลกแต่แต่แต่แบบดีดีแบบแปลกๆ <laughs> um, Harry voit quatre longues tables. อารีเนี่ยนะก็ได้เห็นโต๊ะยาว โต๊ะที่ยาวสี่ตัว Les autres élèves sont déjà installés. นักเรียนคนอื่นๆ ก็ได้ installé ก็คือได้ปักหลักก็คือได้นั่งที่ของตัวเองเรียบร้อยแล้ว คือเข้าไปเนี่ยทุกคนคนอื่นเนี่ยได้รออยู่แล้ว เป็นโต๊ะยาวสี่โต๊ะนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ Il y a des assiettes en or sur les tables.
มันมีจานหลายใบเลยนะคะ ที่ทำมาจากทอง en or แปลว่าทำมาจากทอง บน อยู่บนโต๊ะ ก็คือว่ามันมีจานสีทองวางเรียงกันอยู่บนโต๊ะเลย Et des centaines นะ cent แปลว่า หนึ่งร้อย centaine แปลว่าร้อยกว่าๆนะคะ ตามด้วยคำนาม des centaines de bougies bougies คือเทียน แล้วก็มีเทียนร้อยกว่าเล่มเลย qui flottent มันขยายเทียนนะคะ เทียนที่ซึ่ง flotte มาจาก flotter flotter ที่แปลว่าลอย flotter au-dessus au-dessus แปลว่าเหนือขึ้นไป above นะคะ ก็คือคำว่า sur เมื่อกี้เนี้ย sur ตัวนี้เนี่ย มันแปลว่าอยู่ด้านบน คือมันจะวางอยู่ด้านบนแบบนี้ sur แต่ถ้าเกิดว่า au-dessus ลอยเหนือแบบนี้ไม่เหมือนกันนะ sur วางบนพื้นผิว แต่ถ้าเกิด au-dessus ลอยเหนือขึ้นไป อันนี้ก็จะมีเทียนนะคะร้อยกว่า เทียนร้อยกว่าเล่มเลย ที่ลอยอยู่เหนือเหนือบนโต๊ะนั่นเอง ก็คือจานสีทองวางอยู่บนโต๊ะ แต่เทียนเนี่ยลอยเหนือขึ้นไป Tout en haut ทุกๆอย่างด้านบนนะคะ sur le plafond ด้านบนอะไร le plafond แปลว่าเอ่อเพดานบนเพดานเนี่ย magique ทุกๆอย่างลอยเหนืออยู่ด้านบนนะคะ บนเพดานที่แบบวิเศษ On voit le ciel พวกเราได้เห็น le ciel ท้องฟ้า noir สีดำ et les étoiles แล้วก็มีดวงดาว แสดงว่าแบบหุยข้างบนมันเป็นเพดาน แต่ว่ามันกลายเป็นท้องฟ้ามืดเลย แล้วก็มีดวงดาวด้วย เป็น magique นั่นเอง <laughs> เป็นเวทมนต์นะคะ วิเศษ McGonagall pose devant les élèves un tabouret ศาสตราจารย์มักกอนนากัลเนี่ยนะ ได้ poser แปลว่าวางนะคะ วางอะไร poser devant les élèves ได้วางอะไรไว้หน้านักเรียน un tabouret un tabouret แปลว่าเก้าอี้แบบไร้พนัก เก้าอี้แบบว่าไม่มีที่พิงเลยเปล่าๆนะคะ วางเก้าอี้ตัวนี้วางไว้หน้าพวกนักเรียน นักเรียนที่ซึ่งเพิ่งเข้ามาใหม่นะ Et sur le tabouret และบนเก้าอี้ไร้พนักพิงเนี่ยนะ elle pose elle ก็ยังเป็นศาสตราจารย์มักกอนนากัลนะคะ หล่อนก็ได้วาง pose un vieux chapeau de sorcier ได้วางหมวกเก่าๆใบหนึ่ง เป็นหมวกเก่าๆของพ่อมดนะคะ หมวกพ่อมดก็คือแหลมๆใช่ไหม Tout sale et tout abîmé. Sale แปลว่าสกปรกนะคะ Tout sale ก็คือสกปรกทั้งใบเลย et tout abîmé abîmé แปลว่าที่ซึ่งเสียหายนะคะ ก็คือมันดูแบบผุพังหมดแล้วอ่ะ ทั้งใบนั้นดูผุพังแล้วก็สกปรกด้วย มีคนพูดขึ้นมาว่า Peut-être qu'un lapin va sortir du chapeau se dit Harry. อืม ยังมีอารมณ์ขันนะคะ ไม่แน่นะ อาจจะมี un lapin กระต่าย va sortir ก็คือออกมานะคะ จาก du chapeau ก็ไม่แน่นะ อาจจะมีกระต่ายออกมาจากหมวกก็ได้ อารีพูดกับพูดกับตัวเองนะคะ Mais le chapeau commence à chanter แต่ว่าหมวกใบนี้เนี่ยนะ commence à เริ่มต้นที่จะทำอะไร chanter ร้องเพลง ก็ได้เริ่มร้องเพลงขึ้นมา Quand il a fini de chanter เมื่อเขาก็คือหมวกนะคะ le chapeau il ในที่นี้คือ le chapeau ได้สิ้นสุดการร้องเพลงก็คือร้องเพลงจบแล้วเนี่ย McGonagall annonce ศาสตราจารย์มักกอนนาแกลเนี่ยนะก็ได้ประกาศ มี deux points ขยายมาประกาศว่าอะไรนะ Quand j'appelle votre nom, asseyez-vous sur le tabouret. ถ้าเกิดว่าครูเนี่ยประกาศชื่อของคุณนะ ให้คุณเนี่ยจงมานั่งบนเก้าอี้ไร้พนักตัวนี้ Et mettez le chapeau sur la tête. และคุณก็จงวางหมวกไว้บนหัวของคุณด้วย โดนเรียกชื่อเสร็จปุ๊บไปนั่งบนเก้าอี้นั้น แล้วก็หยิบหมวกมาวางไว้บนหัวนะคะ La répartition commence. การคัดสรรบ้านก็ได้เริ่มต้นขึ้น Un par un หนึ่งต่อหนึ่งก็คือทำทีละคนนั่นเอง Les élèves mettent le chapeau. นักเรียนแต่ละคนเนี่ยก็ได้วางหมวกก็คือสวมหมวกไปนะคะ Et celui-ci annonce และหมวกใบนี้เนี่ยก็ได้ประกาศ dans quelle maison il va aller และหมวกใบนี้เนี่ยก็จะประกาศว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะได้ไปอยู่ในบ้านหลังไหน Poufsouffle บ้าน Hufflepuff Serdaigle บ้าน Ravenclaw Serpentard บ้าน Slytherin ou Gryffondor หรือว่าจะเป็นบ้าน Gryffindor Alors l'élève repose le chapeau และนักเรียนนะคะก็จะได้ วาง reposer พอรู้ว่าจะได้ไปบ้านไหนแล้วเนี่ย ก็วางหมวก poser แปลว่าวาง reposer แปลว่าวางอีกทีหนึ่ง วางหมวกเอาไว้ ถอดวาง Et va แล้วเขาก็จะต้องไปทำอะไร va s'asseoir แปลว่าไปนั่งลง à la bonne table ที่นั่งที่ดีหรือที่นั่งที่ถูกต้องนั่นเอง คือแบบประกาศได้เป็นอยู่บ้าน Serpentard Slytherin ก็ต้องไปอยู่บ้านของ Slytherin นะคะ ไปนั่งโต๊ะให้ถูกตัวด้วย Avec les autres élèves ก็ไปนั่งโต๊ะรวมกับนักเรียนคนอื่นๆนะคะ de sa maison ของบ้านตัวเอง Hermione et Ron sont envoyés à Gryffondor. เฮอร์ไมโอนี่แล้วก็รอนเนี่ยนะถูกส่งไปที่บ้านของ Gryffindor Ron est content. รอนเนี่ยนะดีใจและพอใจมากเลย Il y a ses frères jumeaux. มันมีพี่ชายฝาแฝดของเขาอยู่ ที่ชื่อว่า George et Fred ชื่อว่า George กับ Fred นะคะ Et aussi son frère Percy แล้วก็มีพี่ชายเขาอีกคนนึงด้วยที่ชื่อว่า Percy qui est préfet de Gryffondor ค่ะ ที่ซึ่งเป็น préfet ในที่นี้นะคะก็คือเหมือนหัวหน้าบ้าน แล้วก็เนี่ย Percy พี่ชายของรอนเนี่ยนะก็เป็นหัวหน้าของบ้านกริฟฟินดอร์ด้วย Le garçon blond désagréable เด็กผู้ชายผมสีบลอนด์นะคะ หน้าตาดูไม่น่าเป็นมิตรเท่าไหร่นะ Draco Malfoy Draco Malfoy est envoyé à Serpentard ก็ถูกส่งไปที่บ้านของสลิธีริน Quand Harry met le chapeau sur sa tête เมื่อถึงเวลาที่แฮร์รี่เนี่ยสวมหมวกไว้บนหัวของเขา il entend une petite voix อันนี้ต้องเป็นเพศหญิงแล้วนะคะ voix เป็นเพศหญิง une petite voix เขาก็ได้ยินเสียงเล็กๆ เสียงหนึ่ง qui dit ที่ซึ่งพูดขึ้นมาว่า อืม c'est difficile เสียงต้องเสียงเล็กใช่ไหม เสียงเล็กๆ อืม c'est difficile โอ้ยยากจังเลย Je vois du courage ฉันเห็นถึงความกล้าหาญ de l'intelligence เห็นถึงความฉลาด mais aussi de l'ambition แล้วก็เห็นถึงความทะเยอทะยานด้วย เฮ้ยบ้านไหนดีนะ Harry pense avec force Harry เนี่ยคิดด้วยความแบบ avec force คือคิดแบบบังคับอะ Pas Serpentard pas Serpentard ไม่นะ ไม่เอา ไม่เอาสลิธีริน ไม่เอาสลิธีริน Pas Serpentard lui répond le chapeau เอ่อหมวกก็ได้ตอบเขาก็คือตอบแฮร์รี่นั่นเองว่าหึไม่เอาบ้านสลิธีรินเหรอ Tu es sûr นายแน่ใจนะ Tu es sûr Alors si tu ne veux pas Serpentard อ่ะ งั้น ถ้านายไม่อยากได้บ้าน Serpentard สลิธีรินเนี่ย tu iras à นายก็ไปที่บ้านของ Gryffondor ไปที่บ้านของกริฟฟินดอร์เลยนะคะ ira ตัวนี้เป็น verbe aller aller à แต่ตัวนี้อยู่ในตอน futur simple ในอนาคตนะคะ Harry est heureux Harry เนี่ยก็มีความสุขมากเลย et il va s'asseoir à la table de Gryffondor ค่ะ และเขาก็ได้ไปนั่งที่โต๊ะของบ้านกริฟฟินดอร์ avec Hermione et Ron กับ Hermione แล้วก็ Ron La répartition est terminée การคัดสรรบ้านก็ได้สิ้นสุดลง Albus Dumbledore se lève มาจาก verbe se lever นะคะ ปกติเราจะใช้กับเหมือนตื่นใช่ไหม ฉันลุกขึ้นมาจากที่นอน ในที่นี้ก็คืออ่าศาสตราจารย์อัลบัสดัมเบิลดอร์เนี่ยนะ ก็ได้ลุกขึ้นมา Il ก็คืออัลบัสเนี่ย il souhaite เขาก็ได้อวยพร la bienvenue เขาก็ได้กล่าวคำต้อนรับนะคะ aux élèves et un bon appétit เขาก็ได้กล่าวคำต้อนรับกับนักเรียนแล้วก็แบบขอให้มีขอให้เจริญอาหาร Dans les assiettes ในจานเหล่านี้เนี่ยนะ Un magnifique repas apparaît par magie มันก็มีมื้ออาหารที่แบบยอดเยี่ยมมากๆ magnifique เนี่ยมันแปลว่ายอดเยี่ยมนะคะ มันเหมือน wonderful อะมื้ออาหารที่ยอดเยี่ยมนะคะ ก็ได้ปรากฏขึ้นโดยเวทมนต์ par magie Les élèves et les professeurs นักเรียนและคุณครู se régalent verbe se régaler นะคะ แปลว่า have a nice meal ก็คือมีมื้ออาหารที่ยอดเยี่ยม พวกเขาก็กินกันอย่างอร็ดอร่อยเลย Sur la table des professeurs Harry voit Hagrid บนโต๊ะของคุณครูเนี่ยนะ แฮร์รี่ก็ได้เห็นแฮกริดด้วย Le professeur McGonagall แล้วก็เจอศาสตราจารย์มักกอนนากัล Le professeur คุณครูอะไรอีก Le professeur qu'il a rencontré au chemin de traverse แล้วก็คุณครูที่ซึ่งเขาเนี่ยก็คือแฮร์รี่เนี่ยได้พบ rencontrer นะคะพบพบที่ไหน au chemin de traverse ทางลัดก็คือที่เขาไปซื้อเอ่อไม้กวาดแล้วก็เอ่อไม้กายสิทธิ์นะคะไม้กายสิทธิ์ คือครูที่แบบมันทักแฮร์รี่ไงเอ้าเจออยู่ที่นี่ด้วย ชื่อว่า le professeur Quirrell ศาสตราจารย์ คุณครูกีเรลแต่ในหนังน่าจะเรียกว่าศาสตราจารย์หมดเลยนะ Mais aussi un homme แต่ว่าก็ได้เห็นใครด้วย un homme ผู้ชายคนหนึ่ง aux cheveux noirs et au nez crochu แต่ว่าเขาก็ได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งที่ซึ่งมีอะไร มีผมสีดำแล้วก็มีจมูก au nez crochu ก็คือจมูกที่โค้งงอเป็นตะขอนะคะ crochu qui le regarde méchamment <laughs> ที่ซึ่งได้มองมองใคร regarder quelqu'un มอง le ในที่นี้ก็คือแฮร์รี่ได้มองเขาอย่างอะไร méchamment อย่างดุร้าย อย่างดูแบบดุดุอ่ะเขาว่า méchant แปลว่า ดุร้ายนะคะ méchant แต่ว่าคำนี้ méchamment เป็น adverbe แปลว่ามองมองอย่างยังไง มองอย่างดุดุเลย C'est le professeur Rogue นี่คือศาสตราจารย์คกนั่นเองตลกนะภาษาอังกฤษคือศาสตราจารย์สเนปนะคะคนละเรื่องกันเลย เหมือนคนละเรื่องอะ่ะเหมือนไม่ใช่แฮร์รี่ตั้งแต่ที่มันเป็นโรงเรียนเวทมนต์เออฮอกวอตส์ละเขามาเรียกเป็นผู้ลา เหมือนภาษาฝรั่งเศสเขาก็จะเหมือนสร้างโลกของเขาเองตลอดนะคะ อันนี้เป็น <laughs> มันเป็น fiction ที่แบบว่าสร้างขึ้นมานะคะ เป็นวรรณกรรมที่สร้างขึ้นมาแบบทั่วโลกใช่ไหมแต่ภาษาฝรั่งเศสก็มาสร้างให้เป็นภาษาของตัวเอง แล้วก็เป็นคำศัพท์ของตัวเองไปเลย ชื่อก็ชื่อใหม่ไปเลยนะคะ À la fin du repas เมื่อสิ้นสุดมื้ออาหาร à la fin de นะคะ de กับ le repas มาชนกันก็เป็น du à la fin du repas เมื่อสิ้นสุดมื้ออาหารเนี่ย tout disparaît des assiettes หายไปทั้งหมดเลย กินเสร็จหายไปเลยโห Albus Dumbledore annonce que ศาสตราจารย์อัลบัส ดัมเบิลดอร์เนี่ยก็ได้ประกาศว่า les élèves n'ont pas le droit เอ่อ avoir le droit แปลว่ามีมีสิทธิ์ แต่ในที่นี้นะคะ les élèves n'ont pas le droit นักเรียนเนี่ยนะ ทุกๆคนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ d'aller dans la forêt interdite ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปในป่าต้องห้าม interdite นะคะ ขยายป่าก็คือป่าที่ต้องห้ามนั่นเอง ni dans le couloir du deuxième étage ไม่ทั้งนะคะคำว่า ni ก็คือไม่ ไม่ทั้งไปในป่าต้องห้าม ไม่ทั้งไปในทางเดินชั้นสองห้ามไป Enfin tous les élèves vont dans leur maison สุดท้าย พอหลังจากนั้นนะคะ สุดท้ายเนี่ย พวกนักเรียนทุกๆคนก็ไปยังบ้านของตัวเอง พอแบ่งเป็นสี่สี่เหล่าสี่บ้านแล้วนะคะ พอกินเสร็จปุ๊บ ทุกคนก็แบ่งไปบ้านของตัวเอง Les élèves de Gryffondor suivent Percy. นักเรียนของบ้านกริฟฟินดอร์เนี่ยนะก็ได้ตามเดินตามแปร์ซี่ไปเพราะแปร์ซี่เป็นหัวหน้านะคะหัวหน้าบ้าน Le frère de Ron เป็นพี่ชายของรอนด้วย Pour entrer dans la salle de Gryffondor เพื่อที่จะเข้าไปในห้องโถงนะคะของบ้านกริฟฟินดอร์เนี่ยนะ Il faut trouver une peinture avec une très grosse dame. มันจำเป็นต้อง trouver แปลว่าหาจนพบ มันจำเป็นต้องหาอะไร หา une peinture แปลว่ารูปที่วาดนะคะเออรูปที่แบบ paint อะ avec une très grosse dame ที่มีคุณผู้หญิงอ้วนอยู่ grosse เนี่ยมันเป็นเอ่อ adjective นะคะมาจาก gros คุณผู้หญิงเนี่ยเป็นคำนามเพศหญิงดังนั้นก็เลยต้องใช้ adjective เป็นเพศหญิงด้วย คือแบบจะเข้าบ้านห้องโถงของกริฟฟินดอร์ได้เนี่ย จะต้องไปหาให้เจอหาอะไรหารูปวาดคุณผู้หญิงอ้วน Comme toutes les peintures du château, elle est vivante. ก็เหมือนกับรูปภาพทุกๆรูปของเอ่อปราสาทแห่งเนี้ยมันมีชีวิตมันในที่นี้นะคะ อาจจะเป็นเอ่อ une peinture ก็ได้ รูปวาด แต่ว่าแปลว่าเนี่ย vivante มีชีวิตก็ต้องเป็นคนสิใช่ไหมเฮ้ยรูปวาดอยู่ๆมันมีชีวิตได้ยังไง ก็ต้องเป็นแทนที่ด้วย une très grosse dame ก็คือคุณผู้หญิงที่อ้วนมาก หล่อนมีชีวิตเหมือนรูปภาพทุกๆรูป รูปภาพทุกรูป รูปอื่นเนี่ยในปราสาทเนี้ยมีชีวิตหมดเลย ถ้าเป็นรูปคนก็พูดได้ทักทายได้นะคะ Elle demande ก็คือคุณผู้หญิงอ้วนคนนี้ก็ได้ถามขึ้นมาว่า Le mot de passe ขอรหัสผ่านด้วยอ่า le mot de passe แปลว่ารหัสผ่านนะคะ Caput Draconis répond Percy. Percy เนี่ยก็ได้ตอบไปเป็นภาษาแบบละตินนะคะ ซึ่ง Draconis ก็คือมังกร Caput ก็คือหัวหัวมังกรนั่นเอง นี่ไงเป็น peinture เป็นรูปของผู้หญิงอ้วนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Percy หัวหน้าบ้านกริฟฟองดอร์ค่ะ Alors la salle apparaît. และแล้วห้องก็ได้ปรากฏขึ้น Elle est ronde et confortable avec des fauteuils et une cheminée. มัน elle ในที่นี้ก็คือ la salle ใช่ไหมห้องเนี่ยมันทำไม elle est ronde มันกลม ห้องมีลักษณะเป็นกลมๆนะคะ et confortable สะดวกสบายมากเลย สะดวกสบายด้วยอะไร des des fauteuils avec des fauteuils ก็คือเป็นเหมือนโซฟาที่มีพนักนะคะ et une cheminée ก็มีเอ่อปล่องไฟด้วย นี่ก็คือ fauteuil เนี่ย fauteuil แล้วก็มี cheminée. Ils sont tous très fatigués. พวกเขาทุกๆคนก็คือพูดถึงนักเรียนนะคะ พวกเขาทุกๆคนเนี่ยเหนื่อยกันหมดเลยเหนื่อยมากๆเลย Hermione monte dans le dortoir des filles. Hermione ก็ได้ขึ้นไปในหอพักของเด็กผู้หญิง หอพักหญิง Harry et Ron montent dans le dortoir des garçons. Harry กับรอนเนี่ยก็ได้เดินขึ้นไปในหอพักของเด็กผู้ชาย แบ่งกันนะคะ Ils se mettent en pyjama et s'endorment rapidement.
พวกเขาได้เอาตัวเองไปอยู่ในชุดนอนนะคะที่ใช้ se mettre พวกเขาก็ได้สวมใส่ชุดนอนแล้วก็ s'endorment มันมาจาก s'endormir แปลว่าได้หลับไปผล็อยหลับไป พูดถึงอารีกับคงนะคะ พอได้เข้าไปในหอพักชายก็ได้เปลี่ยนเป็นชุดนอน แล้วก็หลับอย่าง rapidement รวดเร็ว นี่ก็คือเป็นเหตุการณ์ของบทที่ เจ็ด นะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยผ่านการคัดสรรเลือกบ้านแล้วได้มีบ้านเป็นของตัวเองละ อยู่กริฟฟงดอร์กันหมดเลยทั้ง สาม คนนี้ เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าใครชอบอคลิปแปลนะคะ อยากให้แพลวทำต่อ คอมเมนต์มาได้เลย สนุกไม่สนุกยังไงบอกนะคะ แล้วเจอกันบทหน้าค่ะ J'espère หวังว่านะ เจอกันบทหน้าค่ะ Au revoir สวัสดีค่ะ